สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นะครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งล่างสองสูตรตัวเดียวนะครับ นะครับ วิ่งล่างสองสูตร สูตร A นี้เลขเด่นตัวเดียวสูตร B ก็เลขเด่นตัวเดียวนะครับ เทียบชนให้ทั้งสองสูตรเลขเด่นตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับเด่นล่างนะครับ ตัวเดียว เทียบชนกันสองสูตร ครับตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว อ่าครับ วิ่งล่างสองสูตรตัวเดียว อ่า <coughs> ก็มาได้ทุกหลักนะครับสมาชิกนะผมคำนวณเทียบชนให้เป็นงวดแรกสำหรับสองสูตรนี้นะครับ ก็ ให้สมาชิกนะครับไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็พิจารณาเอานะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้สมาชิกนะครับพิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเอานะครับวิ่งล่างสองสูตรตัวเดียวนะครับ สูตร A ตัวเดียวสูตร B ตัวเดียวงวดแรกสูตร A ได้เลขแปด สูตร B ได้เลขเก้าอ่างวดนี้มันไม่ชนกันนะงวดไหนที่มันไม่ชนกันก็จับชุดเดียวไปเลยนะครับสมาชิกรับไปกับอย่างเช่นงวดแรกนี้สูตร A เลขแปดสูตร B เลขเก้าไม่ชนจับแปดเก้าเก้าแปดนะครับผลออกแปดเก้า ครับ ก็สองสูตรไม่ชนนะ ก็มานะครับที่สิบหน่วยล่างถูกงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองนะครับ สูตร วิ่งล่างตัวเดียวสูตร A ได้เลขหนึ่งนะครับสูตร B ได้เลขหนึ่งอ่ะงวดที่สองนี่มันชนกันนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลอ่ะก็มันก็จะมาหลักเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวชนกันสองสูตร ผลออกหกหนึ่งอ่ะก็ มันชนกันที่เลขหนึ่งหนึ่งก็มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ชนกันสองสูตรที่เลขหนึ่งก็หนึ่งก็มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่ สอง ถูกงวดที่สอง เอามาต่อกันงวดที่ สาม งวดที่สามสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์ สูตรที่สองได้เลขศูนย์อ่ะชนกันที่เลขศูนย์เด็กฮะ มาแน่ๆฮะตัวชนนะฮะเพราะชนกันสองสูตรเพราะดอกศูนย์กลางนะ ศูนย์ ก็มาที่ นะครับ ศูนย์ก็มาที่ หลัก สิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ สาม นะถึงงวดที่สาม อ่ะก่อนอื่นก็กราบนะกราบขอบพระคุณสมาชิกนะครับกราบขอบพระคุณสมาชิกนะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ด้วยสมาชิกเด้อที่ยังไม่ทอดทิ้งกันไปไหน นะครับที่ยังติดตามนะครับสูตรคำนวณ จากช่องแอดทร นักคำนวณอยู่นะครับในขณะนี้ สูตรทุกสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับผมนะครับคิดตามสถิติหวยที่ออกมาแล้ว นะครับฉะนั้นมันย่อมแม่นเสมอนะครับ ถ้าสมาชิกชอบสูตรประเภทนี้นะคิดคำนวณแบบนี้ก็เตรียมแคปสูตรไว้ฮะสูตรทุกสูตรที่ผมลงมีวิธีคิดให้ฮะมีวิธีคิดมีวิธีทำให้นะครับไม่ต้องกลัว นะครับว่าผมจะเขียนตัวเลขขึ้นมาลอยๆนะครับมีวิธีกำกับแล้วแคปสูตรแล้วก็ลองไปย้อนดูก็ได้นะครับ อ่ะงวดที่สี่ฮะ สูตรวิ่งล่างนะครับ ตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรนะครับ สูตร A นะครับได้เลขสาม นะครับสูตร B ได้เลขสี่อ่าไม่ชนกันฮะจับชุดเดียวเลยนะครับถ้าไม่ไม่ชนกันนะครับก็พอดอกสี่ สาม สาม สี่นะครับก็ สูตรที่หนึ่งเอ้ยสูตร A สามมาที่หลักหน่วย ครับ สูตร B สี่มาที่หลักสิบอ่ะอันนี้ก็มาครบเพราะว่า ตัวเลขมันไม่ชนกัน ตัวเลขไม่ชนกัน อ่ะสมาชิกแถวไหน นะครับฝนตกบ้างวันนี้นะครับโอ้หลังจากร้อนอบอ้าวมาสองวันวันนี้ฝนกระหน่ำลงมานะครับก็เย็นสบายชุ่มชื่นนะครับ <laughs> ทางสกลนครนะครับ ก็เย็นฝนตกลินทั้งวันเลยนะครับอากาศครึ้มๆนะครับ สบายๆวันนี้หลังจากที่โอ้สองวันนี้ร้อนตับแตกเลยนะ ก็ ไม่รู้มันหน้าอะไรกันแน่วันหนึ่งมีสามฤดู <laughs> ฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้อ อ่ะ งวดที่ห้านะวิ่งล่าง นะสองสูตร นะตัวเดียวนะครับ สูตร A ได้เลขเก้าฮะ สูตร B ได้เลขเจ็ดอ่ะงวดนี้มันไม่ชนกันฮะจับชุดเดียวเลยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับก็ดอกเจ็ดเก้า อ่ะสูตรที่หนึ่งครับสูตร A เลขเก้ามาที่หลักหน่วยล่าง สูตร B เลขเจ็ดมาที่หลักสิบล่าง อ่ะก็มาครบ นะครับ ที่สิบหน่วยล่าง ตามสูตร อ่ะสมาชิกสำหรับ วิ่งล่างเทียบชนกันสองสูตรนี้นะวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรนี้ นะครับ ผมนะครับลงให้เป็นงวดแรกนะครับสำหรับสองสูตรนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนี้ เอ บี นี้ นะครับลงให้เป็นงวดแรกแล้วก็เทียบชนให้เป็นงวดแรกนะฉะนั้นสมาชิกถ้าไม่ชอบสูตรใหม่ก็มองผ่านได้นะครับหรือสมาชิกจะแคปสูตรไปดูนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแจกสูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตร A วิ่งล่างตัวเดียวเลขเจ็ดสูตร B วิ่งล่างตัวเดียวได้เลขแปดอ่ะมันไม่ชนกัน นะครับจับชุดเดียวเจ็ดแปดแปดเจ็ดพนออกเจ็ดแปดเป็นสูตรใหม่เด้อสมาชิกบอกไว้ก่อนนะครับ นะครับสำหรับสองสูตรนี้เทียบชนกันให้นี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ แจ้งเตือนไว้ก่อนว่าเป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่งลงให้งวดแรกนะครับ ชอบก็ค่อยจัดนะครับถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านได้เลยนะครับ มาครบที่สิบหน่วยล่างอ้าวงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกัน อันนี้ก็คือวิธีทำนะครับ อันนี้วิ่งล่างสูตรที่หนึ่งนะครับอันนี้วิ่งล่างสูตรที่สอง มาดูวิ่งล่างสูตรที่หนึ่งกันก่อนตัวเดียว วิธีทำ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างสองครั้ง บวกสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่นะครับ เอาบวกกันดูเก้าเก้านะครับลงท้ายเลขแปด นะครับ แปดบวกแปดนะครับลงท้ายเลขหก หกบวกแปดนะครับลงท้ายเลขสี่ สี่ บวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขหกอ่ะ นะครับล่างงวดนี้ได้เลขหกฮะสูตรที่หนึ่งตัวเดียวขอรอ นะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำใครที่ชอบคิดชอบคำนวณแคปสูตรไว้ได้เลยถ้าใครชอบเลขหกด้วยนะ ชอบเลขหกด้วยก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะวิธีวิคิดวิธีทำมีให้เรียบร้อยมาดูสูตรที่สองวิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกันนะครับ วิธีทำฮะ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง มาบวกร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกร้อยสาม ตัวหน้าครั้งที่ หนึ่งอีกสองครั้งนะแล้วก็บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่ หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่ นะครับเอาบวกกันดูฮะเก้าบวกหกลงท้ายเลขห้า ห้าบวก หกลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็ได้หก หกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่คงที่ลงท้ายเลขหกฮะชนกันที่เลขหกฮะสมาชิกนะงวดนี้หกวิ่งล่างไปเลยฮะตามสูตรนะฮะถ้ามันชนกันแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้จะมาตำแหน่งไหนเดี๋ยวรอดูหลักหน่วยนะหลักหน่วยล่างพวกนี้เดี๋ยวผมมาลงให้นะครับ สำหรับวิ่งล่างนะครับ ชนกันที่เลขหกทั้งสองสูตรเลย นะฝากพิจารณาด้วยเด้อสมาชิกเด้อมาไหมหกงวดนี้ ล่างนะงวดประจำวันที่ นะครับ หนึ่งนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ทับ หกเจ็ดนะครับหนึ่งนะครับ รอลุ้นกันนะครับ เฮงๆปังๆทุกทุกท่านชอบหกจัดไปไม่ชอบมองผ่านขอบคุณครับ